สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง เอมมี่ ชาแนล อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะแอปหาเงินฟรีเนาะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเอ็มเนาะอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเนาะแอปหาเงินตัวใหม่ล่าสุดเลยเนาะนะคะ เป็นแอปที่เราสมัครเข้ามาแล้วนะคะ เราจะได้รับเงินฟรีไปเลยนะคะ 199 บาทนะคะ ทุกคนคือคุ้มมากเนาะขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของทุกคนเนาะนะคะ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านของทุกคนนะคะ แนะนำเป็นรหัสผ่านที่จำได้นะคะ แนะนำให้จดใส่สมุดไว้เนาะนะคะ เพื่อกันลืมนะคะ รหัสผ่าน 2 ตัวนี้นะคะ ให้ใส่เหมือนกันเนาะนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะมีตัวเลขนะคะ ให้ใส่เนาะให้ทุกคนนะคะ ใส่กรอกตามตัวเลขตรงนี้เลยนะคะ รหัสอ้างอิงนะคะเดี๋ยวเอ็มจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ พร้อมกับลิงก์สมัครเนาะนะคะถ้าทุกคนคลิกใต้ล่างคลิปเอ็มนะคะ ก็จะมีลิงก์ตัวนี้ขึ้นมาเลยนะคะ อัตโนมัติเนาะแต่ของเอ็มนะคะเอ็มได้ทำการสมัครแล้วเนาะนะคะเอ็มจะขอข้ามขั้นตอนตัวพอเข้ามาสู่ระบบแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เขาจะเป็นการให้เราอ่านเนาะรายละเอียดของแอปตัวนี้เนาะนะคะ ถ้าใครอ่านก็อ่านได้นะคะ แต่เอ็มจะขอข้ามตรงนี้ไปนะคะ พอเข้ามานะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ทุกคนต้องรอนะคะรู้นะคะว่าต้องได้เงินนะคะ 199 บาทเนาะนะคะ ให้ทุกคนนะคะคลิกเข้ามาที่คำว่าศูนย์สมาชิกนะคะ ก็จะเด้งมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเงินนะคะ 199 บาทนะคะ เป็นเงินที่เขาให้เรามาฟรีๆเลยนะทุกคนนะคะ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการนะคะ เป็นการตรวจสอบนะคะ นี่นะคะถ้าทุกคนเข้ามาที่คำว่าตรวจสอบแล้วนะคะ ให้ทุกคนมากรอกชื่อนะคะ แล้วก็หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ให้ใส่หลอกๆได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่เป็น หมายเลขจริงของเรานะคะ ให้ใส่เป็นหลอกๆได้นะคะ แล้วนะคะถ้าทุกคนใส่ตรงนี้ปุ๊บนะคะ ทุกคนจะได้รับเงินฟรีนะคะ อีก 50 บาทนะคะ ก็จะเป็น 200 กว่าบาทเนาะนะคะ เอ็มจะขอข้ามตรงนี้ไปนะคะ เพราะว่าเอ็มจะมาบอกแค่รายละเอียดเท่านั้นนะคะสำหรับแอปหาเงินฟรีตัวนี้เนาะนะคะ ส่วนหมายเลขบัญชีธนาคารนะคะ ก็ให้เราไปผูกได้นะคะ เราสามารถไปผูกบัตรหมายเลขบัญชีธนาคารของเราได้เนาะนะคะ เพิ่มบัตรธนาคารนะคะ ให้คลิกเข้ามาตรงนี้เลยนะคะ เพิ่มบัตรธนาคารนะคะ ก็จะมีธนาคารให้เลือกหลายธนาคารเลยนะคะ ให้ทุกคนไปเลือกเอานะว่าทุกคนใช้เป็นธนาคารอะไรนะคะ เอ็มจะขอข้ามตรงนี้ไปเนาะนะคะ เอ็มจะบอกวิธีการหาเงินสำหรับแอปตัวนี้เนาะนะคะ การถอนนะคะก็เหมือนกันค่ะเหมือนแอปทั่วไปเนาะให้คลิกเข้ามาที่คำว่าถอนเงินนะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะจำนวนเงินที่ถอนนะคะ199 บาทคือเงินที่เราได้มาเนาะนะคะแต่เงินตอนนี้นะคะเราจะยังไม่เอาไปถอนเนาะเราเอ็มจะแนะนำให้เอามาลงทุนก่อนเนาะนะคะเพื่อการที่คุ้มมากกว่าเนาะนะคะเอามาลงทุนเนาะนะคะเพราะว่าเงินลงทุนตัวนี้นะคะมันถอนไม่ได้เนาะเราต้องเขาให้เราเอามาลงทุนเท่านั้นนะคะเราค่อยแบบไปถอนกำไรนะคะที่เราได้จากการลงทุนของเงินตัวนี้เนาะนะคะ แล้วนะคะถ้าทุกคนได้เงิน199 บาทแล้วนะคะให้ทุกคนนะคะคลิกเข้ามาที่คำว่า โครงการลงทุนนะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นยอดเงินที่สูงขึ้นไปเนาะสำหรับการลงทุนนะคะ แต่นะคะเอ็มจะมาแนะนำให้ลงทุนสำหรับเงินที่เราได้ฟรีเนาะ199 บาทนะคะเป็นการเริ่มต้นการลงทุนเนาะนะคะก็คือเราเข้ามานะคะเรามีแต่ได้เนาะเราไม่ได้แบบ เหมือนแอปที่ผ่านมาที่แบบต้องเติมเงินอัพ VIP เราลงทุนอะไรเนาะอันนี้เขาจะมีเงินให้เราลงทุนเลยนะคะแล้วก็มาลงทุนเอานะคะโครงการลงทุนสำหรับมือใหม่ลงทุนได้นะคะอัตราดอกเบี้ยนะคะรายวันเนาะ 2.6% นะคะวงจรการลงทุนนะคะจะลงทุนได้1วันนะคะต่อครั้งเนาะนะคะ เงินปันผลนะคะก็ 5.17 นะคะเราก็คลิกเข้ามาที่คำว่าลงทุนนะคะ นี่นะคะเขาก็จะให้เราอ่านเนาะว่าลงทุนคืออะไรเนาะโครงการลงทุนสำหรับมือใหม่ลงทุนได้เพียงครั้งเดียวนะคะขนาดโครงการนะคะ 30,000 นะคะก็คือเป็นขนาดโครงการของเขาเนาะเงินปันผลที่เราจะได้นะคะคือ 5.17 นะคะ ต่อวันเนาะนะคะวงจรการลงทุนเนาะนะคะวิธีการปันผล การคืนดอกเบี้ยรายวันนะคะการชำระ คืนเงินต้นเมื่อครบเวลากำหนดเนาะนะคะจำนวนเงินลงทุนคือเริ่มต้นที่199 บาทนะคะ เอ็มชอบตรงที่แบบเขามีเงินให้เราลงทุนโดยที่เราไม่ต้องเสียอะไรเนาะนะคะเราก็เอาเงินที่เขามาให้นะคะแล้วก็มากินกำไรเอาเนาะนะคะเป็นการกินกำไรนะคะอันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดนะคะการลงทุนข้อมูลโครงการเนาะนะคะก็จะแบบนี้เลยนะคะ ใครก็ให้ทุกคนนะคะไปอ่านเนาะนะคะอ่านรายละเอียดของเขาเนาะนะคะเอ็มก็จะบอกแอปหาเงินคร่าวๆนะคะแล้วนะคะให้ทุกคนนะคะคลิกเข้ามาที่คำว่าลงทุนตอนนี้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ยอดเงินคงเหลือนะคะในบัญชีนะคะแล้วก็19 บาทจำนวนเงินลงทุนโครงการนะคะ นี่นะคะ แล้วเราให้คลิกเข้ามาที่คำว่าลงทุนเลยนะคะกรุณา ป้อนรหัสผ่านธุรกรรมให้ถูกต้องนะคะ เราเขียนคำว่ากำหนดเนาะนะคะ พอเรานะคะคลิกเข้ามาที่คำว่าลงทุนเสร็จนะคะ เขาก็จะเด้งมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนอย่าไปตกใจเนาะที่เงินตรงนี้หายไปนะคะ เงินตรงนี้หายไปนะคะ เป็นเงินที่เราเอาไปเริ่มต้นลงทุนแล้วเนาะส่วนตอนนี้นะคะจะเป็นกำไรของเรานะคะ แต่ละวันนะคะที่เราจะได้เนาะนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรนะคะ เราแค่มากดรับนะคะการลงทุนเนาะนะคะ เราก็จะได้เงิน 5.17 นะคะต่อวันเนาะนะคะ ก็เป็นเงินจำนวนนี้เนาะ 5.17 บาทนะคะ ต่อวันเนาะนะคะ แล้วเรานะคะก็ โครงการของเรานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนะคะ เราก็แค่นะคะรอให้ตรงนี้นะคะ เขาก็จะเดินไปเรื่อยๆเนาะรอให้ ขีดตัวนี้เต็มนะคะ เขาก็จะก็คือนะคะ1วันนะคะ เราก็มากดนะคะเช็คอินเนาะนะคะ รับเงิน 5.17 บาทนะคะ ต่อวันเนาะนะคะ เราก็ทำแค่นี้เนาะนะคะ เป็นการลงทุนที่แค่เรานะคะ มากดเช็คอินเฉยๆเนาะนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับ แอปหาเงินฟรีนะคะสำหรับ คนที่แบบสายฟรีเนาะนะคะ ก็ น่าจะประมาณนี้แหละนะคะ ถ้าใครนะคะสนใจนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ คลิปอาจจะไม่ค่อยยาวหรืออาจจะยาวไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ ก็ถ้ามีแอปมาใหม่นะคะ ล่าสุดเนาะเอ็มจะมาแนะนำใหม่เนาะนะคะ เพราะว่า คลิปของเอ็มนะคะ จะเป็นสายฟรีนะคะซะส่วนมากเนาะอาจจะมี เว็บลงทุนนะคะ หรือเว็บอะไรมาปนบ้างนะคะ ก็ส่วนน้อยเนาะส่วนมากก็จะเป็นสายฟรีซะมากกว่านะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะไปนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งนะคะ กด Subscribe เนาะ ที่สำคัญนะคะ อย่าจากกันไปไหนเนาะนะคะ ติดตามกันเนาะนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเอ็มเนาะนะคะ ถ้าใครสงสัยอะไรนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะเดี๋ยวเอ็มจะไปตอบเนาะนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะบาย